อยากกินแจ่วคือแม่เพิ่นเคยตำให้กินแต่เป็นเด็กน้อยจ้า แต่ว่าใช้เตาถ่านในการย่างบ่ได้ ก็เลยจะใช้เตาแก๊ส เอาใส่กระทะคั่วเอาค่ะ ก็จะมีพริก กระเทียม หัวหอม มะเขือเทศ แล้วก็หัวข่าอ่อนจ้า เติมน้ำลงไปจักหน่อยพอคั่วได้จ้า แล้วก็ใส่เกลือครึ่งช้อนชา ตอนนี้ก็เริ่มจะเกรียมแล้วจ้า อีกนิดนึงก็ใช้ได้แล้วจ้า โอเคค่ะ ส่ำนี้ก็พอแล้วจ้า เอาหัวข่าอ่อนใส่ลงไปในครกก่อนเลยจ้า แล้วก็ตามด้วยผงชูรสตามชอบ ก็ตำให้ละเอียดเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่พริก กระเทียม หัวหอมลงไปตำจ้า ประมาณนี้ก็พอแล้วจ้า จากนั้นก็ใส่มะเขือเทศลงไปโขลกหยาบๆ ก็พอค่ะ สุดท้ายใส่น้ำปลาร้าต้มสุกลงไปจ้า ผู้ใดมักอยากใส่น้ำปลาเพิ่มก็ได้นะคะ แล้วแต่คนมักจ้า ส่ำนี้ก็เสร็จแล้วจ้า กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ไข่ต้ม ลวกผักนี่แซ่บอีหลีค่ะ เฮ็ดให้คิดถึงพ่อกับแม่เนาะจ้า ยิ่งช่วงนี้หน้าหนาวใกล้ๆ ปีใหม่ ผู้ใดได้กลับบ้านไปหาพ่อหาแม่ช่วงปีใหม่ก็คือสิดีใจแฮงเนาะค่ะ แต่ถ้าไผบ่ได้กลับบ้านก็บ่ต้องเสียใจไปนะคะ เฮ็ดงานเก็บเงินไว้หลายๆ เฮ็ดกินเองแบบนี้ก็ประหยัดเงินได้หลายนะจ๊ะ ค่อยไปสงกรานต์ก็ได้เนาะจ้า